สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่เข้ามาติดตามในช่องของลุงชัยขายกาแฟถังทองนะครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำ กาแฟเย็นสูตรโบราณนะครับ กาแฟเย็นสูตรโบราณเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้ครับ สูตรโบราณ นะฮะ มาดูกันเลยครับอันดับแรกเราก็เติมน้ำตาลเข้าไปก่อนครับ ตาลก็หนึ่งทัพพีเหมือนเดิมครับหนึ่งทัพพีก็สองช้อนแกงเราเนี่ยครับ สองนะครับพอดีครับ ต่อด้วยนมข้นหวาน สองช้อนนะครับ หนึ่งช้อนสองช้อนครับใส่เข้าไปครับ แล้วก็นมสดนิดหน่อยครับ เติมนมสดนิดหน่อย แล้วก็เนี่ยฮะ ใส่ด้วยกาแฟโบราณใส่เข้าไป นี่ครับ สูตรนี้ทำขายได้เลยนะครับกาแฟเย็นสูตรโบราณ แล้วก็คนให้ละลายหน่อยครับ กาแฟก็จะแบบนี้ครับ กาแฟโบราณ กาแฟหรือว่าโอเลี้ยงอันเดียวกันครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราจะใช้ นะครับ หาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็ ใส่น้ำแข็งไป น้ำแข็งใส่ กาแฟเย็นสูตรโบราณนะครับ ทำขายก็ได้ครับใครคิดจะเปิดร้านก็ลองมาดูกัน ลองไปทำขายดูครับสูตรของผมสูตรเนี่ย ครับ เนี่ยฮะคนให้ละลายหน่อย แล้วก็เติมนม เนี่ยครับเสร็จแล้วครับ กาแฟเย็นสูตรโบราณนะครับ นะฮะแก้วยี่สิบสองออนขายก็ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทครับเหมือนเดิมครับ ครับขอบคุณครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับ